รายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยตอนนี้ที่มีชื่อออกมาคือคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ คุณณัฐพงศ์คุณากรวงศ์ อันนี้เป็น ลูกเขยคุณทักษิณ เป็นสามีคุณเอมนะครับ พี่สาวคุณอุ๊งอิ๊ง นะฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่ง ผมเคยคิดถึงคนนี้จริงๆนะ คุณยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ ชื่อคุณไหม คนนี้เป็นลูกของคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ และ เจ๊แดงเขาเรียกเจ๊แดงเยาวภาวงศ์สวัสดิ์ น้องสาวคุณทักษิณแล้ว เป็นน้องเขยด้วยนะ ตอนนี้เป็นอธิการอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดล ออกมา3รายชื่อนั้นถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะคือจะ มีคุณ สุริยะแล้วก็ มี ลูกเขยคุณทักษิณ ณัฐพงศ์แล้วก็มี ลูก เจ๊แดงลูกคุณสมชายยศนันท์ เอ้าไม่มีชื่อ คุณจุลพันธ์เหรอ น่าจะเป็นการโยนหินถามทาง คงไม่ใช่ทั้งหมด คุณจุลพันธ์รีบบอกเลยไม่ใช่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  แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย อยู่ระหว่างการพิจารณาไม่ใช่ ผมคิดว่าเป็นการ ปล่อยเพื่อโยนหินถามทางอย่างเสียงดูว่าเป็นยังไง นะฮะแต่ผมเชื่อนี่นะผมเชื่อว่า1ใน2คนน่ะคุณ ณัฐพงศ์หรือคุณยศนันท์เนี่ย ผม ส่วนตัวนะผมเชื่อว่าคุณยศนันท์ วงศ์สวัสดิ์ลูกชายคุณ สมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นคนที่สนใจการเมือง